สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เรามาเรียนวิชาดนตรีนาฏศิลป์กับคุณครูหวานนะคะ เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ หน่วยการเรียนที่รู้ที่ 1 เรื่องรอบรู้งานดนตรีค่ะ บทที่ 1 นะคะ เรื่อง เครื่องดนตรี เรามารู้จักรูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรีทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลนะคะ เด็กๆดูไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เราเรียนจาก YouTube ค่ะ เชิญค่ะ
เครื่องดนตรี 1. รูปร่างลักษณะของเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน ตามลักษณะการใช้งาน ซึ่งการบรรเลงร่วมกันเป็นวงดนตรี และการบรรเลงในโอกาสต่างๆกัน ทำให้เครื่องดนตรีถูกออกแบบให้มีรูปร่างลักษณะเฉพาะตัว เพื่อให้มีเสียงตามที่เราต้องการ และผสมผสานกับเสียงเครื่องดนตรีชนิดอื่นทำให้เกิดความไพเราะค่ะ เครื่องดนตรีไทย 1. ระนาดเอก ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี ซึ่งทำมาจากไม้เนื้อแข็งนะคะ ซึ่งผืนระนาดที่เรามองเห็นนะคะ ผืนระนาดจะทำมาจากไม้เนื้อแข็ง แล้วก็มีรูปร่างคล้ายลำเรือนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ โดยใช้ไม้ตีนะคะ 2. ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีเหมือนกันกับระนาดนะคะ มีรูปร่างเป็นวงกลม มีรูปร่างเป็นวงกลมนะคะ ซึ่งจะมีลูกฆ้องขนาดต่างกัน เรียงเป็นวงกลมในรางฆ้องนะคะ ซึ่งจะมีลูกใหญ่ไปหาเล็กนะคะ ซอด้วง ซอด้วงเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีนะคะ ซอด้วงจะประกอบด้วย คันชักนะคะ ตรงนี้เรียกว่าคันชักนะคะ คันชักมีรูปร่างคล้ายธนู ส่วนตรงนี้เรียกว่า คันทวน คันทวนจะสอดปักที่กระบอกซอ และใช้ตั้งตรงขึ้นไปเพื่อตึงสายซอนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเรียกว่ากระบอกซอ ซึ่งกระบอกซอนะคะจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งหรือไม้ไผ่นะคะ กระบอกซอจะมีรูปร่างคล้ายเครื่องมือดักสัตว์นะคะ สมัยก่อนก็ จะนำกระบอกไม้ไผ่ไปเป็นเครื่องมือดักสัตว์เพื่อให้สัตว์เข้าไปในรูแล้วก็ดักจับสัตว์นะคะ ขิม ขิมเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะคะ ซึ่งจะใช้ไม้ขิมในการตีขิมนะคะ ขิมมีสายด้วยกันทั้งหมด 14 แถว แถวละ 3 สาย โอ้โห สายขิมเยอะมากเลยใช่ไหมคะ สายขิมรวมแล้วจะมีทั้งหมด 42 สายนะคะ จะเข้ จะเข้นะคะ สมัยก่อนจะเข้จะทำมาในรูปร่างคล้ายตัวจระเข้เลยนะคะ แต่มีวิวัฒนาการทำออกมาเป็นรูปแบบตามที่เด็กๆมองเห็นเลยนะคะ จะเข้เพี้ยนมาจากจระเข้นะคะ จะเข้มีสายด้วยกันทั้งหมด 3 สาย สังเกตได้จากลูกบิดนะคะ ลูกบิดเราจะมีอยู่ 3 ลูกบิด ลูกบิดใช้ไว้ตึงสายนะคะ ทั้ง 3 สายนะคะ ในการบรรเลงจะเข้นะคะ จะเข้จะเป็นเครื่องดีด ในการดีดจะเข้เราจะใช้งาช้างหรือไม้ดีดนะคะ ซึ่งเป็นแหลมๆแล้วก็มาดีดตรงสายนะคะ เพื่อให้เกิดเสียงนั่นเอง ฉิ่ง ฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีนะคะ ซึ่งมีรูปร่างคล้ายฝาขนมครก เด็กๆเคยเห็นขนมครกกันไหมคะ จะมีรูปร่างคล้ายฉิ่งแบบนี้นะ ซึ่งฉิ่งทำด้วยโลหะทองเหลืองนะคะ เราจะนำโลหะทองเหลืองสองฝานี้มากระทบกันให้เกิดเสียงฉิ่งฉับนะคะ ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยเพียงอเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่านะคะ ซึ่งจะมีรูปร่างคล้ายหลอดเลย ยาวๆเหมือนหลอดเลยนะคะ ขลุ่ยเพียงอมีรูปร่างเป็นแท่งรูปทรงกระบอกยาวๆ มีรูบังคับเสียง 7 รู ซึ่งเสียงในดนตรีไทยและดนตรีสากลประกอบด้วย 7 เสียง เสียงโด เร มี ฟา โซ ลา แล้วก็ทีนะคะ ซึ่งขลุ่ยเพียงอยังมีรูเยื่ออีก 1 รู รูปากนกแก้วอีก 1 รู และรูเป่าขลุ่ยอีก 1 รูนะคะ กรับเสภา กรับเสภาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี มีรูปร่างเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ ในการบรรเลงเราจะใช้กรับนะคะ ทั้งสองนะคะ ตีเพื่อให้เกิดเสียงกรับนั่นเองนะคะ เรารู้จักเครื่องดนตรีไทยกันไปแล้ว ทีนี้เด็กๆมารู้จักเครื่องดนตรีสากลกันบ้างนะคะ ชิ้นแรกกีตาร์โปร่ง เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย มีรูปร่างคล้ายเลข 8 อาราบิกนะคะ ซึ่งกีตาร์จะมีอยู่ทั้งหมด 6 สาย สังเกตได้จากลูกบิดตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 สายนะคะ ซึ่งลูกบิดก็จะมีหน้าที่หมุนไว้ตึงหรือหย่อนสายนะคะ เพื่อให้ได้เสียงที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปไวโอลินนะคะ ไวโอลิน จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ใช้สีเพื่อให้เกิดเสียงนะคะ ซึ่งจะมีไม้เอาไว้สีเพื่อให้เกิดเสียงนะคะ จะมีรูปร่างคล้ายกับกีตาร์แต่มีขนาดเล็กกว่า เมื่อขนาดเล็กกว่าสายก็น้อยกว่านะคะ มีอยู่ 4 สายนั่นเอง ในการดูว่ามีกี่สายเด็กๆก็สังเกตดูที่ลูกบิดเหมือนกันค่ะ ลูกบิดจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ลูกบิด แสดงว่าไวโอลินก็ต้องมี 4 สายนั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปแซกโซโฟน แซกโซโฟนนะคะ ตัวเครื่องจะทำมาจากโลหะนะคะ เป็นโลหะทองเหลืองนะคะ ส่วนตรงที่เป่านะคะ จะทำมาจากลิ้นไม้บางๆนะคะ แซกโซโฟนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ที่มาของคำว่าเครื่องเป่าลมไม้ก็คือ เราจะมีลิ้นเล็กๆที่เป็นไม้นะคะ เอาไว้ใส่ตรงที่เราจะเป่านะคะ เพื่อเราเป่าลมไปแล้ว ลมไปกระทบกับลิ้นของแซกโซโฟน ก็จะทำให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะคุ้นกันไหมเอ่ย เครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะ เด็กๆคงจะคุ้นเคยกัน เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่าเมโลเดียนนะคะ เมโลเดียนเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว เหมือนกันกับเปียโนเลย เด็กๆกดเหมือนกับเปียโนเลยนะคะ เมโลเดียนจะกดเหมือนกับเปียโน แต่จะแตกต่างกัน คือเมโลเดียนเวลาเป่าถึงจะมีเสียง แต่เปียโนกดเฉยๆก็มีเสียงนะคะ จำไว้เลยว่าเมโลเดียนจะต้องเป่าและก็กดพร้อมกันถึงจะมีเสียง แต่เปียโนกดเฉยๆก็เป็นเสียงแล้วนะคะเบลไลลานะคะ เบลไลลาเด็กๆก็คุ้นเคยกันใช่ไหมล่ะ เบลไลลาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี ตัวเครื่องทำจากโลหะนะคะ ตรงแผงตีมีแผ่นโลหะ หลายขนาดวางเรียงกันคล้ายกับแผงไม้ระนาดนะคะ เบลไลลาจะใช้ไม้ตีเฉพาะตีเพื่อให้เกิดเสียงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ความรู้เกี่ยวกับเครื่องดนตรีมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เด็กๆฟังแล้วนำไปทำแบบทดสอบท้ายบทกันได้เลยนะคะ คุณครูพาได้เตรียมแบบทดสอบไว้ให้เด็กๆในคอมเมนต์แล้ว เด็กๆฟังให้จบและตอบคำถามให้ได้นะคะในคอมเมนต์ คุณครูพาก็ขอขอบคุณเด็กๆนะคะที่ตั้งใจฟังและทำใบความรู้นะคะครูพาจะตรวจใบความรู้ให้นะคะ คะแนนเต็ม 10 สำหรับวันนี้ครูพาก็สวัสดีค่ะ
เด็กๆนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ มันมีอยู่2หน้าพร้อมแบบทดสอบนะคะทำเสร็จแล้วให้ ถ่ายรูปและส่งมานะคะ คุณครูก็จะตรวจให้หนูนะคะ เป็นคะแนนเก็บนะลูกนะสำหรับคลิปนี้เราจบเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปในบทเรียนที่2สัญลักษณ์ทางดนตรีนะคะ สวัสดีค่ะ